อันนี้คือแปลงเพาะปลูกหมามุ่ยนะฮะ ที่สถาบันส่งเสริมและพัฒนาเกษตรอินทรีย์เพื่อส่งออก เรามาส่งเสริมปลูกหมามุ่ยที่อำเภอเขาค้อนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้แปลงของคุณรัตดาฮะหรือคุณเก๋นะฮะ ซึ่งเป็นสมาชิกท่านหนึ่งของสถาบันส่งเสริมของเรานะฮะ เออ สวัสดีครับคุณเก๋
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างว่าปลูกหมามุ่ยไม่กลัวคันเหรอคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> มั่นใจนะนะ
ค่ะ
เออเพราะมีวิธีการเพาะปลูกเนาะ
ค่ะ
เออนี่ปลูกถูกวิธีแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ
ปลูกเสร็จแล้วขึงตะข่ายไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆอันนี้ปลูกได้กี่เดือนแล้วครับ
สองเดือนค่ะ
สองเดือนกว่าเองนะโอ้ เออใกล้จะดอกแล้วเนี่ยเนาะ
เริ่มออกดอก
ออกดอกแล้ว อันนี้ลูกจ้างใช่ไหมฮะอยู่ในฟาร์มเนี่ย
ค่ะลูกจ้างค่ะลูกจ้าง
เอ่ออันนี้คือมือโปรแล้วฮะคุณบุญหลายหลายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้อันนี้ดูแลเฝ้าไว้อย่างดีนะหมามุ้ยนี่
ครับกลัวมันหายครับ
กลัวมันหาย <laughs> เออขึงด้วยตาข่ายเอ่อเวลาปลูกเราปลูกอย่างนี้นะปักหลักเสร็จแล้วจากนั้นก็ขึงด้วยตาข่าย พืชนี้ก็จะไปตามแนวเถานะฮะเถาของตาข่ายเนี่ยไป ขึงให้ตึงๆหน่อยครับ นะฮะ
ดอก
อายุประมาณตอนนี้เริ่มดอกแล้วใช่ไหมฮะ เออเริ่มดอกแล้วขอดูดอกนิดนึงครับ
ดกมากค่ะ
ล็อกในนะครับอาจารย์
อืม
มาถ่ายข้างในดอกใหญ่
อ๋อ ดูดอกนิดนึง ครับ อันนี้เริ่มดอกแล้วนะฮะอายุประมาณ
ดกมากเลยค่ะ
สองสามเดือนนี้จะเริ่มดอกเห็นไหมฮะโอ้มีพวงออกมาแล้ว
สีม่วง พวง
นะช่วงนี้เอ่อยังไม่มีพิษนะฮะคือยังไม่คัน นะครับก็เดี๋ยวให้อายุประมาณสัก หกเดือนขึ้นไปนี่ก็จะเริ่มมีพวงใหญ่เริ่มออกสีแดงๆ จากนั้นเราก็ทำการ เอ่อครอบด้วยคาร์บอนนะฮะถุงคาร์บอน อ่าสวมไปเลย
ตรงนี้ใหญ่
นี่โอเค อ๋อ อ๋อตอนนี้เริ่มดอกแล้ว
ทางทางนู้นอ่ะ
ไหนเขาดูหน่อยดิ
ล็อกล็อกนู้นนะครับ
อ่าคุณเก๋ให้ดูหน่อยดิ ดูดอกเขาหน่อยเออเออ
ค่ะดก
เออ
ดกมากเลยค่ะ
เออดกมากนะอันนี้พวงใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
เออ
เมื่อวานนี้มันยังไม่
ออกดอกเสร็จจากนั้นมันก็จะให้ผลผลิต ช่วงนี้ยังไม่คันเนาะ
ค่ะยังไม่คัน
หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมีถุงคาร์บอนนะฮะมาให้แล้วก็สวมไปเลย สวมคาร์บอนเสร็จภายในสาม สามสี่สิบ สี่สิบห้าวัน นะฮะ ผลมันเริ่มแตกแล้วก็ทำให้เม็ดร่วงอยู่ในถุงนะครับ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากเนาะ บางคนตกใจเลยนะปลูกหมามุ้ยเนี่ยกลัวคัน นะบุญหลายบอกว่าไม่ไงไม่คันนะบุญหลายเนาะ พื้นที่ทั้งหมดนี่กี่ไร่ฮะ
สามไร่ค่ะ
คุณบุญหลาย สามไร่ปลูกหมดเลยนะ
ค่ะ
โอ้โห สถาบันประกันราคาขั้นต่ำให้โลเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาท
โลร้อยห้าสิบบาทตันละแสนห้านะ
ค่ะ
โอ้สามไร่นี่น่าจะได้เยอะนะเนี่ย <laughs> อ๋อ ไหนไหนดูดิเป็นพวงเป็นพวงเลยเหรอ
โอ้นี่ดกมากเลยค่ะอาจารย์
อืม โอ้หมามุ้ยบุญหลายหมามุ้ยบุญหลาย
สถาบันต้องเอาเงินมามัดจำนะดกมาก
นะอ๋อ
กลัวอย่างเดียวกลัวมันห่อไม่ทัน
อ่าต้องต้องเอาเอา อันนี้รอรอให้ออกติดผลก่อนนะครับ ติดผลเสร็จเราค่อย โอ้ โอ้เป็นพวงเป็นพวงเลยเนาะ พวงใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวดูเข้าดูใกล้ๆหน่อย อันนี้เป็นเพศเมียนะฮะเพศเมีย โอ้อันนี้ต้องใช้ถุงยาวนิดหนึ่งนะถุงคาร์บอนยาวๆนิดหนึ่ง
ยาว